สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ทางช่อง YouTube ก็ดีช่อง Facebook Fanpage ลุงธัช Channel ก็ดีนะครับพี่น้องครับผมลุงธัชนะลุงธัช Channel นะครับ วันนี้ลุงธัชมาเจอพี่น้องของเรา ในนอยธรรมดานะครับในงวดวันที่สิบสองธันวานะครับสิบสองธันวาหกสามเราเจอกันนะครับ และวันนี้ลุงธัชก็จะมาทำ ฮานอยธรรมดาให้พี่น้องอีกแล้วนะครับ พี่น้องครับ ก่อนจะรับชมยังไงก็มาฟังคำเตือนจากลุงธัชนิดหนึ่งนะครับคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับคลิปวิดีโอที่ลุงธัชกำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางนะพี่น้องนะเป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีเนาะด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับ พี่น้องครับก่อนที่จะรับชมครับ ลุงธัชขอฝากนิดหนึ่งนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลุงธัชด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แก่ลุงธัชนะครับ ครับก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับพี่น้องครับในส่วนของฮานอยเมื่อวานเนาะวันที่สิบเอ็ดเนาะ ของลุงธัชไม่เข้านะครับ สองวันแล้วนะไม่ไม่เข้าพี่น้องครับคู่ชุดนะแต่ตัววิ่งถูกอยู่นะครับตัววิ่งเข้านะ ตัววิ่งเข้านะครับ เข้าเฉพาะตัววิ่ง ตัววิ่งยังไม่หลุดครับ บนให้วิ่งห้าตัวเดียวครับ ห้าลองสามลองสี่ ออกห้าห้าหนึ่งนะครับพี่น้องครับสำหรับนอยธรรมดาเราออกห้าห้าหนึ่ง ก็ถูกอยู่ครับ ถูกตัววิ่ง ส่วนล่างครับ ล่างออกสี่แปดนะครับพี่น้องครับล่างออกสี่แปด ชุดล่างก็ไม่ถูกนะครับให้วิ่งสามลองสี่ไปชุดไปเข้าตัวรองครับตัววิ่งตัววิ่ง ออกสี่แปดพี่น้องครับเสียดายมากลุงธัชชี้ไปที่สี่เจ็ดเจ็ดสี่สามเจ็ดเจ็ดสาม เสียดายมากครับ วิ่งสามกับสี่อุตส่าห์เน้นและคิดว่าจะถูกแน่ๆ ไม่ถูกครับ สรุปถูกวิ่งบนล่างถูกตัวรองเนาะ มาครับทีนี้ก็มาดูงวด วันที่สิบสองเนาะ วันนี้ลุงธัชคาดว่าน่าจะโอเคครับ เพราะหลุดไปสองวันแล้วคู่ชุด เรามาดูคู่ชุดเลยครับวันนี้ลุงธัชให้อะไรครับ วันนี้ชอบศูนย์มากพี่น้องครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้าเก้าศูนย์หนึ่งคิดว่าไม่หลุดแน่ๆครับในนี้หนึ่งตัวครับเฉพาะตัววิ่งลุงทัศน์ชี้ไปที่ศูนย์ตัวเดียวเลยครับ ตัวรองเก้ากับหนึ่งครับ ตัววิ่งก่อนเนาะ วิ่งศูนย์ รองหนึ่งนะครับ นี่นะครับตัววิ่งวิ่งไปที่ศูนย์รองหนึ่งรองตัวนี้นะครับจากนี้ก็เป็นเก้า สามตัวนี้นะครับมาคู่ชุดพี่น้องครับลุงทัศน์จะให้อะไรวันนี้ ลุงทัศน์คาดว่าน่าจะเข้านะครับเพราะมันหลุดไปสองวันแล้วสำหรับคู่ชุดของลุงทัศน์ปกติ ลุงทัศน์จะไม่หลุดยาว ถูกเฉพาะตัววิ่งสองวันแล้ว ทีนี้ก็มาดูคู่ชุดพี่น้องครับคู่ชุดนะ ศูนย์หนึ่งเก้าตัวเชื่อม เจ็ด หก ศูนย์หกเจ็ด ห้า สี่นี่นะครับเลขลุงทัศน์มีแค่นี้ครับวันนี้ มาครับลุงทัศน์จะจับคู่ชุดให้เลยนะครับทีนี้ตัววิ่งได้แล้วคู่ชุด เลขเชื่อมได้แล้ว เหลือเลขที่ขาดไม่ได้ เลขที่ขาดไม่ได้ของลุงทัศน์ก็ยังเข้าอยู่นะพี่น้องครับของเมื่อวานนะ ศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด ก็ถูกศูนย์กับสี่อยู่ครับ ศูนย์เอ้ยถูกสี่ สี่ล่างเนาะศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด แล้วก็ถูกหนึ่งบนถูกหนึ่งกับสี่อยู่เลขขาดไม่ได้คู่ชุดของลุงทัศน์จับเลยครับ ลุงทัศน์ให้ศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ ศูนย์หก หกศูนย์ อ้าวพี่น้องครับ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งหก หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง สองสี่หกแปดสิบสิบสอง ศูนย์สี่ไม่ตั้งใจจะเขียนนะพี่น้องครับ ปกติลุงทัศน์จะวางไม่ได้วางศูนย์สี่นะครับ เป็นเลขเชื่อมมันหลุดเข้ามาเอง จะออกตัวนี้หรือเปล่าพี่น้องครับ เลขเชื่อม ให้พี่น้องยึดหนึ่งศูนย์เก้าเชื่อมได้หมดนะครับ เชื่อมห้าเชื่อมเจ็ดเชื่อมหกเชื่อมสี่เชื่อมได้ครับแต่ลุงทัศน์จับเฉพาะคิดว่าตัวที่คาดว่าจะมานะครับ ที่คาดว่าจะมานะ ส่วนตัวเน็ตเน็ตนะ ลุงทัศน์วางสองตัวครับวันนี้ นี่นะ ให้หนึ่งห้าห้าหนึ่งแค่นั้นครับ มันออกแล้วมีสิทธิ์มาไหมพี่น้องครับ มันออกไปแล้วนะ บนครับสามารถออกล่างได้นะ ตัวรองครับ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ หนึ่งห้าห้าหนึ่งตัวเน้นครับ ส่วนคู่ชุดโต๊ดนะครับพี่น้องครับ กี่ตัวนับก่อนครับสิบสองตัวสองสี่หกแปดสิบสิบสองใช่ตัวนี้มันเพิ่มเข้ามาเอง มันจะมีสิบสองตัวถูกแล้วครับ คู่ชุดโต๊ด สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้า แปด ศูนย์ห้า หก หกห้าหนึ่ง หกห้าหนึ่ง หกศูนย์สี่ สองสามสี่ หกตัว แล้วก็ สี่ หนึ่งห้า เจ็ด เจ็ดสี่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ มาครับดูในส่วนของล่างพี่น้องครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ล่างวิ่ง วิ่งสี่รองห้า กำลังวันมีเท่ากันนะครับสี่กับห้าวันนี้ครับเหมือนหนึ่งกับศูนย์ครับหนึ่งกับศูนย์ก็เท่ากันกำลังวันได้เท่ากันนะพี่น้องครับลุงทัศน์บอกก่อนครับจะเลือกเอาเลยก็ได้นะครับวิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งแล้วแต่พี่น้องเลย ล่างสี่กับห้าได้กำลังวันเท่ากันนะครับวันนี้แรงมากสี่กับห้า ศูนย์กับหนึ่งก็เหมือนกันลุงทัศน์ว่ามีโอกาสเข้ามากๆวันนี้ ส่วนคู่ชุดล่างนะครับพี่น้องครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่เก้า เก้าสี่ สี่เก้าเก้าสี่ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ห้าเก้าเก้าห้า ห้าเก้าเก้าห้า ลุงธัชใช้เลขอยู่ในตัวเดียวกันนี้นะครับพี่น้องครับในตารางที่ลุงธัชเขียนไว้ ถ้าพี่น้องไม่ชอบตัวในนี้สามารถ เลือกเอาใส่ได้เลยนะครับที่ลุงธัชวางไว้เจ็ดตัวครับทั้งบนทั้งล่างจะอยู่ในนี้หมดเลย เพราะล่างมันออกบนบนมันออกล่างได้มันจะออกด้วยกันได้หมดนะครับแต่ลุงธัชทำแยกออกมาที่คิดว่าตัวล่างที่น่าจะมีโอกาสมาก็คือเป็นแบบนี้ แต่ตามที่จริงตัวเลขมันจะอยู่ในวงกลมๆที่ลุงธัชทำไว้นี่แหละครับเลขบนเลขล่าง ปกติเขาจะให้บนให้ล่างทีเดียวเลยแต่ลุงธัชที่แยกออกมาก็เพราะว่า คิดว่าถ้าเราแยกล่างออกมาตัวไหนที่มีโอกาสมา เยอะที่เราคิดว่า เราก็แยกออกมา ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนี้แหละพี่น้องครับ ถ้าจะไปซื้อบนซื้อล่างเลยมันก็จะเยอะไป ลุงธัชก็เลยคิดว่าแยกออกมาให้พี่น้องสักหน่อยนึง ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือ ตัวเลขที่ลุงธัชดึงออกมาครับเลขที่ขาดไม่ได้นะพี่น้องครับ ห้าหนึ่งสี่แปดนะครับ ห้าหนึ่งสี่แปดครับสามตัวนี้นะครับ ห้าหนึ่งสี่แปด แต่ในนี้ลุงธัชจัดแปดออกเพราะว่าไม่คิดว่ามันไม่น่าจะมา ก็เน้นก็จะมีห้ากับหนึ่งกับสี่ถ้าในใจลุงธัชนะ เดี๋ยวพี่น้องว่าทำไมไม่มีแปดก็คือลุงธัชตัดแปดออกไป เพราะว่ากำลังวันลุงธัชจะวางไว้แค่เจ็ดตัวกำลังวันมีเจ็ดวันนะครับ ถ้าใส่แปดเข้าไปมันจะเป็นแปดตัวจะกลายเป็นกำลังวันเพราะฉะนั้นลุงธัชตัดแปดออกไปถ้าใครชอบก็แล้วแต่พี่น้องเลยครับ นี่ก็คือชุด บนล่างของฮานอยธรรมดาลุงธัชนะครับพี่น้องครับ มาครับสำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับพอหอมปากหอมคอนะครับเมื่อวานลุงธัชก็แจ้งแล้วเนาะเข้าไม่เข้า พี่น้องคงจะทราบดีใครที่ติดตามใครที่ได้รับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงธัชด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ นี่นะครับลุงธัชสไลด์ช้าๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับขอให้พี่น้องของเราโชคดีครับโชคดีโชคดีสวัสดีครับ